ดูก่อนว่า ผมเป็นคนตากมาก สลบ เรียบร้อย ทำไมนกพวกนี้ไม่หิว ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะเอาตัวไหนต่อ แล้วก็ไม่ค่อยหิวด้วยตัวนี้ ควรฆ่า แล้วตัวนี้ก็สลบแล้วด้วย ถ้าจับได้เดี๋ยวไปหาจับ เดี๋ยวค่อยดูต่อไป อันนี้2.1เพราะว่า อันนี้ก็งงอยู่นะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งผมไปหา แล้วก็สลบไปที่ แต่ว่าใช้ธนูแบบยาสลบ ก็เลยยิงให้สลบ แต่มันจะเป็นแบบนี้ ไม่หิว แทบทุกๆครั้งไม่หิว แต่ถ้าได้มันบอกเลยมีประโยชน์เยอะเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยวิธีให้มันหิว เดี๋ยวดูก่อนทำอะไรให้มันแบบ หิว ไหนวะ ตัวอะไรกินจับให้หมดเลย มั่นใจแหละว่าตัวนี้เนี่ยมันจับยาก เดี๋ยวมันก็ฟื้นแหละ มีโอกาสที่ตัวนี้จะตายเดี๋ยวดูว่ากินแล้วมันจะได้อะไร ถ้ากินแล้วมันไม่ลดเพิ่มเดี๋ยวฆ่ามันเลย กินแล้วมันจะเต็มเลยหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าเต็มเลย น่าจะได้แค่นิดเดียวอย่างนี้ก็ ยิงไม่เข้า ทีนี้ก็ปล่อยไปเลยเพราะว่าน่าจะกินไม่ครบอยู่ละ เราเดินหาก่อนวิ่งหาก่อน สาบเขาด้วยตัวบินนี่ดีวะ สาบเขาก็ ล็อกก็ได้ ก็น่าจะยิงแบบ วิ่งยิงวิ่งยิง แบบน่าจะ ได้มาก ปัญหาก็คือฆ่าทีเดียวตาย ไปดูอ่ะ น่าจะยังไม่เอาแรปเตอร์ ถ้าวิ่งเห็นก็จับเลย แต่หายากมากเลยแรปเตอร์ ผมเคยแบบคิดครั้งหนึ่งไปหาจับแต่ก็ไม่เจอ ว่าตัวอะไร อ่ะ ไอตัวนี้มันเข้าหน้ากูละ ใช้หมัดต่อยกับมันก็ได้นะ แต่ถ้าเรื่องไม่เต็มก็หนีได้ แต่แรปเตอร์ไม่เห็นหรือว่านก แล้วนั่นกล่องใครก็นั่น กล่องอะไร กล่องอะไรไม่รู้ทำลายก่อน ดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เปรี้ยว อยู่ดีๆก็เวลอัพ งง ไอ้นี่คืองงละ เดี๋ยวหาก่อน อะไรอะคูณสอง ตัดต้นไม้ก่อน มา หายากเนี่ย ไอ ตัวนกวัวแรปเตอร์ เดี๋ยวไอตัวนกอะไรอยู่ เขาเรียกวัว มานี่เราไปกัน มาจับได้ง่าย ว่ามันง่าย พยายามยิง สลบสักที สลบแล้ว เรียบร้อย เอา น่าจะเป็นสัตว์กินพืช ถ้าไม่ใช่ก็ตกใจ หิวยากอีกแล้ว จะกิน สลบนานได้อยู่ได้อยู่ เก็บค่าเขา ไม่ใช่แผลเก็บขากับเอใช่ไหม C A มาดูกันมีไหม ขึ้นไป ขึ้นไปเลย C A นี่ ที่ขี่ของไอ้นี่เต็มเวลไม่ถึง เดี๋ยว น่าจะ ไปตาย <laughs> น่าจะไปตายประมาณแบบที่แถวๆตึก แต่กินนาน ได้น้อยด้วย แต่ สลบนานเหมือนกันก็ น่าจะได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จักอะไร แบกของได้เยอะจัง ไปหาค่าแถวนี้เลย เลือดก็เยอะเหมือนกัน ไปหาค่าตัวอะไรดี เอาว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวไปดูก่อน ไหน เลือดประมาณนี้ความ damage ไม่ค่อยมีน้ำหนักใช้ คือได้เยอะ สลบนาน ไม่ค่อยจะกินข้าวดำน้ำไม่รู้ แผนที่ น่าจะข้ามน้ำไปแล้วก็มาตรงนี้ กินยา ก่อน แต่ขโมยไป รถด้วย ตื่นขึ้นมาก็ต้องยิงดิ ถ้ายิงดิก็ต้องป้อมอาหารดิ ฮ่าฮ่าเก็บของนี้ หิน หา อะไรที่มันดี นี่คืออะไร คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วดูทรงเป็นสัตว์กินเนื้อด้วยนี่ ใช่ไหม ไหน เออ สัตว์กินเนื้อ ว้าว ไม่ได้แล้ว โอเค น่าจะ ใคร ไม่รู้ จับนกไม่ได้ ต้องจับเต่า แล้วมีที่ขี่ด้วยนะ น่าจะขี่ได้อยู่ วิ่งช้า แต่จะว่ายน้ำได้เลย ดำน้ำติด ดูน้ำอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ดูของตัวเองดีกว่า อันนี้ยัดของแบบยัดทั้งตัวก็แบบไม่เป็นไร แอบมัน ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปด้วย เต่านี่สู้ยากเลยเต่า น่าจะพามันไปยากเลย โอเค เก็บของ โอเค เดี๋ยวพอถึงเวลาอันควร เดี๋ยวผมมาต่อ EP 3 วันนี้พอละ บ๊ายบาย